เคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็รีบคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี ไว้ ทุกทุกเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี
คุณพิธีกรขอบคุณ ท่านผู้เชี่ยวชาญ
เพื่อนร่วมงานแล้วก็น้องๆ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มา ถึงจุดตรงนี้นะคะ ไปช่วยราชการ
ไม่มีอะไรเพราะผมพูดไม่ค่อยเป็นนะครับพูดมีแค่นี้แหละครับ
เมียพูดหมด
ไปเจอพี่กังที่บุรีรัมย์ผมอยู่ที่นี่ ครั้งที่สามครับผอครับ มาครั้งที่สามครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นผอศูนย์สักทีครับ มาครั้งแรกเป็นนักวิชาการย้ายกลับมาก็เป็นนักวิชาการ มาครั้งนี้ก็เป็นนักวิชาการเหมือนกันครับ แต่เป็นนักวิชาการเชี่ยวชาญครับตอนนี้
เกินเกินพ่อ
เพราะตำแหน่งผอศูนย์เป็น
ที่เรา
ลำดับต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะทีมงานจากศูนย์อุบลนะคะ
สวค สุรินทร์
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชนิตากลีบแดงนะคะ
ครัวสอนชัยเนี่ยลูกสาวเคยเห็นแต่ตัวน้อยๆเป็นครูอยู่บุรีรัมย์แล้วเนี่ย เรียนประจำจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นครอบครัวครับครอบครัว ครัว อ๋อนี่มอบของชำร่วยให้ทีมขอบคุณมากครับ
คุณหมอแอร์มอบของขวัญค่ะ ค่ะลำดับถัดไปหัวหน้าจำลองเตรียมตัวเลยนะคะ
ว่าเขาดี เขายังดี เออเขาดีเขาดีแล้วนั่งได้นานเลยเขาดีอยู่
น้อง
ภาคหัวหน้าทาง
ผม รถทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อาการสัตว์สุรินทร์
มาฝากไว้กับผู้เชี่ยวผู้เชี่ยว
ห้าปี ที่ไต้เฮา ต่างแดนดิน จงเอ็นดู ข้าน้อยที่คอยทางบ้าน เขาคนไทยใหญ่กันไปทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันเด้อ ไทยดำเฮา นา สิบห้าปี ที่ไต้เฮาเสียดายดี เรื่องเฮาเพ แสนเสียดายสู้เจ้าทั้งหลาย ลูกเคยอยู่ กูเป็นหอนต้องย้อนกำลัง กลับอีกมานะ ไป ห้าปี ที่ไต้เฮาเสียแดนเมือง เคยร่วมเรื่อง ข้าน้อยอยู่สุขสบาย ลุงแกตายได้สั่งสารบ้านเมืองไว้ให้ บัดนี้นางไกล ไปเสียดายเด้ ก็ยังไงอย่าให้เสียแดนดินแม้ตารางนิ้วเดียวนะครับ เนี่ยมอบเพลงนี้ให้สำหรับแม่ทัพภาคสองเลยนะครับ นี่เขาลบร่วมกันอย่าให้ได้เสียพื้นที่เลย ก็เพิ่งผ่านเดือน สิงหามานะครับ วันที่สิบสองสิงหา คือวันครับวันแม่นะครับ อันนี้เดือนกันยาเพิ่งผ่านมายังไม่ถึงเดือนเท่าไหร่จะหา แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อย ที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงสิวิไล ไกลบ้านเร
ถึงแม่คืนมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร
สามสิบยังแจ๋ว
ชน้ำมน
มีไหมเออเนาะ
ม่วงบานจูบหนึ่งโอนมาน้อง
เอาให้เป๊กไง เออ เอาสนามมุนบอก
เจริญแท้กะลอน
สนามมุนก็ได้สนามมุนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันๆก่อนใช่ไหม ก็เหลือมีแต่พวกเรานะครับก็
เอ้ย
ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่เกษียณอายุทั้งสามท่านนะครับ โดยเฉพาะ ทางคุณนายติ๋มนะครับแล้วก็ น้องๆสามท่านคุณเป๊กกับคุณวีเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับทำงานร่วมกันมา เชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แม่แจ๋วเสียจนหน้ายี แม่มะพร้าวเหมือนกันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ พอมายังสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย
ก็ไหนใหญ่ ถึงน้องจะมองไร แต่ใจ